มื้อเช้านี้ไปตลาดมาค่ะ ได้สิ่งนี้มาค่ะทุกคนค่ะ ถุงบักใหญ่ ล้างไปล้างมาเหลือถ้วยเดียวนี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆ รู้จักบ่คะ มันคืออีหยังน้อ ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์เลยนะคะ แม่นแล้วจ้า มันคือหมากไข่ผำหรือว่าไข่น้ำนั่นเองค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูแกงไข่ผำสู่เพื่อนๆ กินค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ อะไหล่ของเฮามื้อนี้ค่ะ ผักอีตู่นะคะ ต้นหอม หมากไข่ผำ แล้วก็เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ ใบบักกรูด พริกสด พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงนะคะ มาตำกันเลยค่ะ ตำพริกกับหอมแดงใส่กันให้หยาบๆ นะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเฮ็ดการแกงกันค่ะ มื้อนี้เฮาใส่โปรตีนเป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ หรือเพื่อนๆ จะใส่เป็นเนื้อปลา เนื้อกุ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมูสามชั้น หมูติดมัน ซี่โครงหมู ได้หมดเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย เอาค่ะ บัดทีนี้หลังจากตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ เฮาจะทำการผัดหมูกับเครื่องแกงค่ะ เอา หยิบหมูผิดถุงตัวนี้ทุกคน <laughs> เพื่อนๆ ว่าจะเอาหมูสามชั้น ว่าจะเอาหมูติดมัน ว่าซั่น หลงเอาหมูบ่มีมันมาใส่ค่ะ เอา ผัดไปค่ะ ไหม้หม้อซะเนาะ หยิบผิดค่ะ หยิบผิดถุง เดี๋ยวหาน้ำมันมาใส่จักหน่อยก่อนค่ะทุกคนค่ะ เอาน้ำมันหยอดจักหน่อย เพราะมันบ่ไหม้หม้อนะคะ พอให้มันหอมๆ ขึ้นมา เมนูนี้จะเข้ากันกับหมูสามชั้นอีหลีเด้อค่ะ นี่ผัดไปเลยค่ะ บัดทีนี้ผัดให้เข้ากับเครื่องเลยนะคะ จังหวะนี้หอมคักหอมแน่ค่ะ กลิ่นหอมแดงกับพริกแห้งนะคะ มาคั่วกับหมูหอมๆ อุ้ย ให้ว่าหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวหยอดน้ำมันล้างครกลงจักหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้น คนไปจักหน่อยแล้วเราก็จะใส่ไข่ผำลงไปเลยค่ะ หมากไข่ผำนางเอกของเฮามื้อนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาจะปิดแก๊สจักคราวนะคะ แล้วก็ทำการปรุงเลยนะคะ ขาดบ่ได้เลยกับสมุนไพรค่ะ ใบบักกรูด ตะไคร้นะคะ แล้วก็ลูกโดดค่ะ สร้างสีสันนะคะ เอาหน่วยแดงๆ มาลงเด้อ อันนี้หาหน่วยแดงสุดได้เท่านี้แล้วค่ะ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาร้าค่ะ จะใส่รสดี ใส่น้ำปลานำก็ได้นะคะ แนวใดพาแซ่บพานัว ใส่ลงไปเลยค่ะ คนจักหน่อยนะคะ น้ำเขาจะออกมาเอง สังเกตว่าเฮาบ่ได้เติมน้ำเลยนะคะ เพียงแค่น้ำล้างครกประมาณทัพพีหนึ่งนี่แหละค่ะ คนไปคนมาไข่ผำเขาจะคายน้ำออกมา กลายเป็นน้ำอุจุนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะตั้งหม้อไว้ให้ฟดลั่วๆ ให้นะคะ ให้น้ำเขาระเหิดระเหยออกจักหน่อยเนาะ นี่หว่างหั้นย้านบ่นัวค่ะ ย้านบ่คัก เติมน้ำปลาลงไปอีกค่ะ คนไปคนมาจักหน่อยค่ะ แล้วเฮาจะปล่อยให้เดือดนะคะ พอเดือดดีแล้วหมากไข่ผำเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆ นี่แปลว่าสุกแล้วค่ะ เฮาก็จะใส่ผักอีตู่ ใส่ต้นหอมลงไป เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับเมนูแกงไข่ผำในมื้อนี้นะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ พู้นน่ะค่ะ อายฮวนๆ อยู่ค่ะ นัวนัว ซิมแล้วเด้อค่ะ แซ่บหลายนัวหลายค่ะ มักไข่ผำนะคะ หรือว่าไข่น้ำ สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูเด้อค่ะ เอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปผัดนะคะ ผัดใส่หมูสามชั้นค่ะ เอาไปแกงนะคะ เอาไปใส่กับไข่เจียว ไข่ตุ๋นก็แซ่บเด้อค่ะ เอาใส่ไอศกรีมแฮ่งแซ่บหลายค่ะ เพิ่มคุณประโยชน์ให้จานอาหารนั้นๆ ได้มากเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งวิตามิน เกลือแร่ โปรตีนนะคะ มีธาตุเหล็ก มีแคลเซียม บำรุงร่างกายค่ะ ถือว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ หลายๆ องค์กรนะคะ เมื่อได้รู้สรรพคุณของไข่ผำ เขาก็เอาไปคิดค้นพัฒนาต่อยอดค่ะ เฮ็ดเป็นอบแห้งนะคะ เฮ็ดเป็นใส่แคปซูล แล้วก็ส่งออกก็มีเด้อค่ะ พวกเฮาทั้งหลายถือว่าโชคดีนะคะ ที่มีไข่ผำกินแบบสดๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะ ก่อนที่จะนำมาประกอบอาหาร ต้องล้างทำความสะอาดดีๆ นะคะ ระวังพวกแมลงหรือว่าสัตว์ตัวน้อยๆ ที่อยู่นำน้ำนะคะ หรือว่าพวกเศษขี้ตมขี้โคลนนี่แหละนะคะ พยงพยาธิเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิได้กินเข้าไปแบบแซ่บๆ ได้ประโยชน์เต็มที่ บ่มีสิ่งเจือปนนะคะ เอา บัดทีนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนก็แล้วกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ